ถึงชนาทิพย์พื้นที่มีเอาชนาทิพย์ มาเลี้ยงจี้มาเรื่อยๆมาแล้วเดี๋ยวจีล็อกได้ขวาชนาทิพย์แล้วครับตีเสมอได้โอ้โห
โอ้โหสุดยอดครับความสามารถเฉพาะตัวของชนาธิปสรงกระสินธ์ครับ <laughs> โอ้โหเนี่ยแล้วฉลองประตูท่าเดียวกับอองตวนกริสมันเลยครับ Hotline Bling ครับ กำลังฮิตเลยครับแต่ว่า จังหวะลากลุยเข้ามาโซโล่เดี่ยวของชนาธิปลูกนี้ครับ โอ้โห เล่นเอาแนวรับแบงคอกนี่โดนหลอกทั้งแผงนะครับรวมถึงจังหวะจบด้วยครับที่ยิง หักข้อหนีกิติพงษ์เข้าไปครับ ดูครับจากกว่าครึ่งสนามเลยนะครับชนาธิปครับลากมาคนเดียวครับกลางแบงคอกลงมาเบรกไม่ทันครับแล้วดูครับโอ้โหคล้องไขว้หลังหลอกมิก้าครับ แล้วก็ยิงหลอกหน้าเท้าใส่กิติพงศ์ครับย้อนไปที่เสาแรกอีกครับ
ครับเกมมา 1-1 มาเริ่มต้นว่ากันใหม่
เหลือเกินจริงๆครับ เมสซี่เจ
ผมมีพื้นที่ให้เล่นเยอะเลยนะครับตอนนี้ทางชนาทิพย์